ดูครับ ที่เห็นริมทางนี่ครับคุณผู้ชม ทุกๆวันเนี่ยนางสาวล่าเจริญทรัพย์อายุ 30 ปี พร้อมด้วยญาติพี่น้อง ชาวจังหวัดเชียงรายครับจะช่วยกันปอกสับปะรดพันธุ์ภูแล ภูแลก็มีราคาสูงอยู่แล้วนะเพื่อขายให้กับลูกค้าในจังหวัดพิษณุโลก ซึ่งวางจำหน่าย 2 รูปแบบคือแบบยังไม่ได้ปอกขายกิโลกรัมละ 15 บาท และแบบที่ปอกให้ครับแช่เย็นด้วยนะ ขายกิโลกรัมละ 50 บาท แบบปอกให้เลยเนี่ยจะขายดีมากครับปอกกันแบบแทบไม่ทันเลย ถึงแม้ว่าจะเตรียมปลอกมาจากบ้านแล้วก็ยังไม่พอนะครับต้องคอยปลอกเพิ่มตลอด นอกจากนี้ยังมีคนมาขอซื้อราคาส่งนำไปขายต่ออีกด้วย นางสาวล่าก็บอกว่าครอบครัวนี้เป็นเกษตรกรผู้ปลูกสับปะรดครับที่บ้านป่ากุ๊กตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย ก็ได้รับผลกระทบจากปัญหาราคาสับปะรดตกต่ำเนื่องจากว่าโรงงานไม่รับซื้อเพราะว่ายังไม่สามารถส่งออกไปประเทศจีนได้ จึงทำให้สับปะรดที่เคยส่งขายให้กับโรงงานเนี่ยในราคากิโลกรัมละ 10-12 บาท ปัจจุบันนะครับกิโลกรัมละ 3 บาทเอง ก็ยังไม่มีคนรับซื้อนะ จึงมีการปรับตัวครับนำผลผลิตไปขายที่ต่างจังหวัดแล้วครับ
50 กว่า
50กว่าไร่
ใช่
ผลผลิตเยอะ
ใช่
แล้วที่เชียงรายขายได้ไหม
ขายไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ได้สมมติเรามาตากมาวางขายแบบนี้ได้ไหม
ก็แถวเชียงรายอะมันเยอะเกินเราก็จะไม่ค่อยมีใครกินแล้วอะค่ะ
อืม
ก็เลยต้องมาขายเอง
ก็เลยมาพิษณุโลก
ใช่ค่ะ
ทำไมถึงเลือกที่ตัดสินใจมาพิษณุโลกอะครับเพราะอะไร
เพราะว่าปกติเราจะวิ่งขายตรงไหนดีแต่ตรงนี้น่าจะดีหน่อยก็เลยขาย
อืม แล้วเป็นไงครับพอมาขายพิษณุโลกเป็นไงบ้าง
ขายดีเยอะค่ะวันศุกร์จะดีมาก
ดีมากเลย
ค่ะ
อืม
สับปะรดเชียงรายมาขายพิษณุโลก ล่าสุดนางสาวล่าและครอบครัวบอกว่าเตรียมปักหลักเป็นคนพิษณุโลกแล้วนะคะคือครึ่งหนึ่งเป็นคนเชียงรายนะ
ครับ
แต่ว่าตอนนี้เตรียมวงเต็มบ้านปักหลักเป็นคนพิษณุโลก เพื่อจะเอาสับปะรดภูแลของเธอจากเชียงรายและญาติพี่น้อง ซึ่งก็ปลูกรุ่นไล่ๆกัน มาขายที่พิษณุโลก
อืม
เพราะว่าเห็นความต้องการของตลาดแล้วค่ะ ทีนี้สำหรับใครที่สนใจอยากจะอุดหนุนสับปะรดภูแลนะคะ จริงๆมีขายหลาย ๆ พื้นที่ คุณผู้ชมก็ลองอุดหนุนดูมีทั้งขายปลีกขายส่ง เอาจริง ๆ นะคุณธีรเดชคุณผู้ชมใน
ครับ
YouTube เนี่ยใช้ชื่อ Account ว่า ZZZ เนี่ยบอกว่าอยู่หน้าสวนถูกครับ แต่มาถึงหน้าตลาดแพงมากเลย
โอ้นั่นสิ
เห็นไหมคะ พอเริ่มใส่บริการเข้าไปหน่อย ปลอกให้แช่เย็นก็อัพราคาขึ้นได้
เออ
ยัง